เมื่อเช้านางก็แบบมาปลุกเล็กๆ สวัสดีค่ะ bebell ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปอาหาร ซึ่งตอนนี้เราอยู่เกาหลีเนาะ วันนี้เบลจะทำอาหารกินเองหนึ่งวันทุกมื้อนะคะทุกคน เนื่องจากแบบว่าเออเราเรามาอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะใช้เงินเยอะไปกับการกิน ก็เลยแบบว่าจะหลับมาทำอาหารกินเองนะคะ จริงๆเมื่อวานเพื่อนเบลอะเอาแมวมาช่วยให้ดู แต่ไม่รู้ตอนนี้น้องอยู่ไหน น่าจะอยู่ข้างบน นี่ไงคะ ปิเจีย ปิเจีย จริง ดูแน่นอนดิ อันนี้เป็นขาสั้นนะคะ น่ารักมาก เมื่อเช้านางก็แบบมาปลุกเล็กๆ พี่เจีย พี่เจีย <laughs> นางมันแบบว่ากำลังแบบงงๆอยู่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยู่ที่ไหน อยู่น่ารัก จริงๆคือแบบคิดถึงโบลาคิดถึงโซจังมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาส ได้เล่นกับน้องแมว สักวันสองวันก็ยังดี อืม เป็น feel แบบว่าได้สัมผัสแมวบ้าง ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะทำมื้อแรกนะคะ เบลจะออกไปซูเปอร์นะคะ เพื่อซื้อวัตถุดิบนะคะ เมื่อวานเบลก็นั่ง list ไว้ว่าเบลจะซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวออกไปซื้อกัน เตรียมถุงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีถุงให้ ทุกคนอากาศร้อนมาก ช่วงเนี้ยเบลว่าแบบมันน่าจะเข้าหน้าร้อนแล้ว เพราะว่าแบบ มันร้อนมากอะตอนนี้เหมือนอยู่ไทยเลย ดูอากาศดิคือแบบมันร้อนมากๆอะ เมื่อกี้เจอแฟนคลับโดยทุกคนข้างหน้า แวะถ่ายรูปกับแฟนคลับมา เบลซื้อของมาเยอะมากเบลแบบเบลถือกลับไม่ได้ ตอนแรกเบลเดินไปตอนหลังเบลเรียกแท็กซี่เลย หมดไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย แต่ว่าซื้อมาเยอะมากนะคะ ซื้อของเข้าบ้าน เดี๋ยวเราจะทำหมูผัดกระเทียมนะคะ เท่านี้พอ ทุกคนงงแล้วเบลทำอะไรของเบลนี่ เป็นกลมๆเฉย งง งงเหมือนกัน ก็ตั้งแต่เบลมาอยู่เกาหลีนะคะ เบลก็แบบว่ายุ่งมาก เพราะว่าเพิ่งมาเนี่ยมันก็ต้องเตรียมเอกสารทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะอยู่ในประเทศนี้เนาะ แล้วก็ทำงานบ้านเองมันก็เหนื่อยมาก คืออยู่เนี่ยคือแบบการที่เรามาอยู่คนเดียวหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องแบบมีความรับผิดชอบสูงมากๆอ่ะ เออ เราต้องทำความสะอาดทำกับข้าวคือแบบ คือห้องทำความสะอาดเราต้องทำเองอ่ะ เออ อย่างที่ไทยเราก็ยังพอจ้างได้ถูกปะ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยมันแบบ มันแพงมากเว้ยทุกคนไอ้แบบจ้างมาทำอ่ะ นั่นแหละทุกคน ใครที่จะไปอยู่ต่างประเทศก็ต้องแบบมีความรับผิดชอบสูงนะคะ ต่อมา ทำต่อเลย ทำในกระทะเนี่ยแหละ ดูโอเคอยู่นะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้า อืมอร่อย เก่งอ่ะจริงๆ เหมือนร้านอาหารเลย แต่ว่าฉันเวอร์ปะ เราซื้ออันนี้มาเขาบอกว่ากินกับไข่ ไปไหนสิ ดูทำหน้า ลองสิ อืม อร่อย อืม เก่ง ทุกคนมื้อเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเบลว่าเบลจะทำแบบ อืม ต้มๆอ่ะ เออ ต้มๆอ่ะแต่คิดว่าจะกินอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้หนักท้องมาก เช่นชาบูนะคะ ไม่หนักท้องหรอชาบูเนี่ย หั่นผักกัน นี่ไม่ค่อยคมเลย หั่นบางๆนะคะ เราซื้ออันนี้มาไม่รู้รสชาติยังไงคือมัน feel แบบว่าปรุงซุปอะ มันจะเป็นอย่างนี้ เติมซีอิ๊วหน่อย ใส่ไป ต้มผัก อร่อยไหมไม่รู้ชิม เหมือนชาบูน้ำใส อันนี้ที่นี่ที่เกาหลีนะคะเขากินชาบูแปลกมากเขาจะกินกับแบบซอสสีขาวๆเหมือนซอสงาแล้วก็กินกับน้ำจิ้มไก่นะคะแต่มันก็อร่อยดีนะแล้วก็เลยซื้อน้ำจิ้มไก่มาด้วย Healthy แบบ healthy มากอะ เวลาเบลกินเบลจะจิ้มอันนี้ ผสมกันนี้ ทุกคน จะบอกว่าการที่เราแบบว่าอยู่คนเดียวสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การทำงานบ้านล้างจานเช็ดถูกวาด เบลรู้สึกว่านับถือคนเป็นแม่เนาะแบบขยันทำความสะอาดอะแก get ใช่ปะพอการออกมาอยู่คนเดียวมันก็ต้องแบบทำเองหมดทุกอย่างอยู่บ้านก็ยังมีแม่คอยช่วยอะไรอย่างนี้เราก็แบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม พูดแล้วก็คิดถึงแม่เนาะ เดี๋ยวเบลว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเบลจะทำความสะอาดบ้านนะคะเพราะไหนๆวันนี้เราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะก็จะทำงานบ้านนิดนึงคือเบลรู้สึกว่าเราอย่าแบบปล่อยให้มันแบบหมักหมมเยอะๆดีกว่าเพราะว่าแบบมาถึงเวลาทำครั้งเดียวมันหนักอะถ้าพยายามทำทุกวันได้ก็พยายามจะแบบวันหนึ่งสองวันทำความสะอาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยเช็ดถูประมาณนั้นเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเบลว่าเบลจะทำความสะอาดซะหน่อยนะคะ ที่เกาหลีเขาจะมีถุงอันนี้ไว้สำหรับแบบว่าเศษอาหารนะคะทุกคน ต้องแยกเศษ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดห้องกันนะคะตอนนี้ก็คือจะบอกว่าแมวเพื่อนเบลมันอยู่ในช่วงผลัดขนจะบอกว่าขนเต็มพื้นเลยค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เบลค้นพบสิ่งหนึ่งมานะคะเบลไม่กังวลแล้วนั่นก็คือ
Magiclean Wiper ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด เขามีแผ่นทำความสะอาดด้วยกันถึงสองแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบแผ่นแห้งแล้วก็แผ่นเปียกนั่นเอง แบบแห้งนะคะ เขาจะช่วยดักฝุ่นแล้วก็ดักขนสัตว์นะคะ ช่วยแบบว่าทำความสะอาดขนสัตว์พวกฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆ เขามีเส้นใย สาม ดี นะคะ เป็นไมโครไฟเบอร์มีถึง ห้าแสน เส้นเลยทีเดียวนะคะทุกคน ต่อมานะคะจะเป็นแบบเปียกนะคะ จะช่วยเก็บคราบเหนียวคราบสกปรกหรือว่าจะเก็บฉี่สัตว์ก็ได้นะคะ
ทั้งสองแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านเลยค่ะทุกคน
แบบคุ้มมากๆนะคะ ใครที่แบบว่าขี้เกียจเอาไม้ม็อบไปซัก เอาไม้ม็อบไปทำความสะอาด อันนี้คือเหมาะมากๆสำหรับคนขี้เกียจแบบเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่ามันแบบว่าสบายมากๆทุกคน มันแบบหัวมันหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยอะมันแบบดีมากทุกคน ต้องไปตามบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่คนเดียว เราต้องดูแลตัวเองอย่างเรา ลิเชีย ทุกคนอาจจะเห็นแบบไม่ค่อยเล่นกับลิชชี่ใช่ปะน้องชื่อลิชชี่นะ ลิชชี่ขี้กลัว แต่ต้องเข้าไปตีสนิทก่อน เคนจ้านะ เคนจ้านะ เพื่อนบอกว่ามันชอบให้แบบว่าให้ทัชเยอะๆลิชี่ทักทายเร็ว ทักทายแฟนคลับเร็ว ลิเจีย ลิเจียเข็นชันนะเข็นชันนะ <laughs> ทุกคนเพื่อนเบลกำลังมารับลิชชี่แล้ว bye bye ลิชชี่บอกอยากกลับบ้านแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ bye bye นะลิชชี่ เราสนิทกันยัง ไม่ ไม่ ทุกคน ลิชี่กลับไปแล้วนะคะ เพื่อนเรากลับไปทุกคนดูจมูกเบลดิ เบลแพ้แมวอ่ะ มื้อเย็น เบลคิดว่าจะกินอ่ะ กินอะไรดีนะ นะนะ <laughs> โอ้ เหลือไข่เยอะเลย ดูสิว่าเราทำอะไรกินได้บ้าง อยากกินของหวานอะ <laughs> กินอันนี้ละกัน เป็นโยเกิร์ตนะคะ เรียกว่าของหวานได้ปะ เรียบร้อย อืม มันมีแต่ความเปรี้ยวอะแต่พอกินกับโอริโอแล้วอร่อย อืม ทำไมกินไปกินมาหมดวันแล้วอะ แปลว่าถ้าแม่เราอยู่บ้านแม่เราก็ทำอาหารกินทั้งวัน ทำให้เรากินก็หมดวันแล้วอะดิใช่ไหม ทุกคนเราจะลองหุงข้าวแบบไม่ใช่หม้อหุงข้าวใช้หม้อ ซาวข้าวเสร็จแล้ว เราก็ใส่น้ำลงไปไม่ถึงข้อนิ้วเพราะว่าเราเป็นข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวญี่ปุ่นมากๆเป็นข้อนิ้วอะ น่าจะได้ละมั้ง ไม่รู้ว่าใช้ไฟเท่าไหร่ด้วยนะก็คือ เดาๆจะทำไก่แบบไก่ซอสสักอย่างไปเห็น TikTok มาจบ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันนะคะซอสที่แบบเป็นเอาไว้ราดอ่ะ หนึ่งสอง สูตรเมื่อวานนั้นเบลไม่รู้เขาใส่เท่าไหร่อ่ะ เบลใส่สองช้อน เบลใส่น้ำตาล อืม อืม อร่อยนะเนี่ย เหมือนข้าวจะใกล้ได้แล้วเพราะว่ามันเริ่มจะแบบว่าไม่เป็นข้าวต้มแล้วนะทุกคน คนเราครั้งแรกมันก็ต้องมีกินข้าวเชะบ้างป่ะ ไก่เค็มอ่ะ จบไปแล้วนะคะกับการทำอาหารหนึ่งวันของเรา ก็จะแมวกลับไปเบลก็ยังแบบภูมิแพ้นิดนึงเพราะว่าขนน้องร่วงนะคะ เหมือนแบบตอนเล่นเมื่อกี้มันก็ร่วงอีกนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปทำความสะอาดก่อน ไปเช็ดขนน้องเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบคืนนี้คือจามทั้งคืนแน่ๆนะคะ ที่เสียงอุยก็คือแบบแพ้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากทำงานบ้านให้ง่ายขึ้นแบบเบลนะคะ เพียงใช้ผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจเจนใหม่อย่าง Magiclean นะคะ นอกจากที่เบลใช้เนี่ยเขายังมีอีกสองสินค้านะคะ สินค้าช่วยเรื่องให้การคลีนเป็นเรื่องที่คิดกับชีวิต chapter ใหม่ คือ Magiclean Active นะคะ ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ไม่มีกรดไฮโดรคลอริก ไม่กัดกร่อนทำลายพื้นผิวและร่องกระเบื้อง ไม่ฉุนและก็ไม่แสบจมูกค่ะ ต่อมานะคะเป็น Magiclean ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เช็ดได้หลากหลายจุดไม่ฉุนไม่แสบจมูก คลีนที่คลิกชีวิต chapter ใหม่ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ อย่าลืมไปใช้กันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำความสะอาดแบบไม่เก่งแล้วก็แบบขี้เกียจต้องการความง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำมากๆเลยค่ะ ตอนกลับไปไทยเบลก็คงจะต้องซื้อเก็บไว้ด้วย เพราะว่าเบลมีน้องแมวซึ่งเบลรู้สึกว่าเออมันมีแบบผลิตภัณฑ์แบบอย่างนี้มันเหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเราที่มีลูกแมวนะคะ หรือว่าน้องหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะมากๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปนี้ของเรานะคะ เป็นคลิปทำอาหารที่ไม่ได้ทำอาหารเองกินมานานมากแล้วอะหวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็ <laughs> มันก็จะมีมือที่ผิดพลาดบ้างเนาะเพราะเราก็แบบไม่ได้ทำอาหารเก่งขนาดนั้น ก็ลองผิดลองถูกแล้วถึงจะได้อาหารที่อร่อยเบลว่าเบลอยู่ที่นี่เบลน่าจะทำอาหารเก่งขึ้นหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย